เราไปต่อกันที่ค่ายถัดไปนะครับกับแบรนด์ Honda ใช่ครับ ฟังไม่ผิดกับ Honda ก็มีรถ MPV เหมือนกันนะครับ รุ่นที่น่าสนใจมากในตอนนี้นะครับ ก็คือ Honda Odyssey Absolute อี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ล่าสุดครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Black Edition โคมไฟและโครเมียมรมดำ ออปชั่นจัดมาให้เต็มๆนะครับ เบาะทุกตำแหน่งเป็นหนังแท้ ประตูท้ายไฟฟ้า Hand Free Power Tailgate และที่สำคัญครับ ที่นั่งแถวที่ สอง ปรับไฟฟ้า ปรับอุณหภูมิได้แล้วนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัว รถ MPV ในราคาที่คุ้มค่ากว่า ถูกกว่า alphard เป็นล้านนะครับ เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงจริงๆ ทางเรานะครับมีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้มีจำนวนจำกัดครับ สามารถนัดโทรเข้ามาชมรถจริงได้แล้วนะครับที่โชว์รูม และแบรนด์ Honda นะครับยังมีรุ่น Mini MPV อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันกับ Honda Stepwgn Spada Premium Line นะครับมาพร้อมกับออปชันกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เบาะหนังแท้สลับหนัง Alcantara ระบบเตะเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับภายในกว้างมากๆครับ แนะนำให้เข้ามาชมรถจริงได้แล้วนะครับที่โชว์รูม ตอนนี้ราคาพิเศษสุดๆครับ อยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น สนใจเข้ามาชมรถจริงนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง สาม สอง สี่ หรือแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ at speedy auto นะครับ